สวัสดีค่ะ วันนี้จะไม่มาไหว้พระทำบุญถวายสังฆทาน
มองพ่อดิ สวัสดิ์สังฆทาน
ถวายสังฆทานค่ะ
เออ
มีมุกนิดนึง
<laughs> โอเคโอเคไป
ไม่ถือ
เอ็งมาทำบุญหรือเอ็งมาสวนสนุกเนี่ย
มา
<laughs> นี่มันวัดหรือสวนสนุก
ตัวสนุกมากมีของเล่นเยอะเลย อุ้ยนั่งไงปลา
ปลาอะไรวะ เฮ้ยเออ นี่ปลาอะไรอะ
นี่มันปลาหางกุ้งปะ
ไอ้นี้ปลาจระเข้ นี่เหมือนจระเข้เลยอะ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไร ข้างหน้าข้างหน้าเอง
อ้าวก็ยีราฟ
<laughs> จูบดิจูบยีราฟดิจูบยีราฟดิ นี่ <laughs> เฮ้ยจะมาทำบุญหรือจะมาเล่นเนี่ย
เล่นค่ะ
เล่นก่อนค่อยทำบุญเหรอ
เล่นก่อนแล้วค่อย ขออยากเล่นก่อน ไปบ้านหน้าบนแล้วก็หมี แล้วก็พี่ผีแล้วก็หมูอะไร อย่ามา มา
กินเบอร์เกอร์
เอ๊ะ พี่หมูเอามาให้ ขอบใจมากเลยนะเพื่อน
ไม่ใช่ ไปนู่นเองไปเอาหัวเข้ามาทางนู้นไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็หัวยื่นมาตะกี้มันผิดแถบ เอออย่างนี้แหละ ใช่เอ๋ <laughs> เออ
มันยักษ์นี่
เว้ยอันนี้เขาท้าวเวสสุวรรณเลยนะ
รองเท้าเหรอ
ขอพ่ออะไรลูก
ขอพอแล้วค่ะ
ขออะไร
หนูขอว่าเรียนเก่งๆรวยๆ
อือฮึ รวยๆโอเค ทำอะไร
กลัว
กลัวอะไร ไหว้ด้วย <laughs>
มาตายอีก
ตั้งอะไร
คือที่เขาถือ
มาเร็วไปดิ นำไปเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> เขย่าเขาไปดิแรงแรงอีก แรงอีก ลงแล้ว ไหนดูดิเอาอันเดียวพอเอาอันใดเอาเลขมาให้พ่อดูดิ เลขอะไรดูดิ ไหน ให้กล้องดูดิ เลขอะไรให้กล้องดู ไหน หนึ่ง อันนี้เห็นมีเลขเลย
มีเป็นเลข10
ไหน
เนี่ยมีเลข10
เออโอเค
ส่วนนี้เป็นเลข1ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอวางก่อนนะ
ทำไรเอามาให้พ่อนี่ฝากพ่อไว้ เดี๋ยวหายเอามาให้พ่อ แปะให้ดี เอาตะกร้ามาให้พ่อ
ก็
ไป เข้าไป
ก็พ่อบอกพ่อหนูให้เอากระดาษ ไปหนูก็เลยหยอดตัง
ฮะ
หนูเลยหยอด
ไหนพ่อดูดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาไม่เริ่มหยอดตรงนี้ก่อนใช่ไหม เออเดินลงไป อืม
ค่อยๆสิลูก
เดี๋ยวไม่พอหรอกเหลืออีกเยอะนะ
หาพ่อดิ
แม่ท้องเหรอ
หลับตาหลับตาทำอะไรดูหลับตาก่อน หลับตา หลับตา <laughs> เอ็งหลับตาดิ
แล้วแม่ท้องมันหัว
<laughs> ไป ไม่ต้องจับเดินทางกลาง เดินไปเลย
โอ้ยตา
ฮะ
โอ้ยตา
ทำไมร้อน
อะไรนักหนาเนี่ย ที่เก็บกระดูกคนตาย โอ้โห
ไหนดูดิอะไรให้พ่อดูดิ เอ้าเขาสั้นทำไมยังไง เอ็งทำอะไรของเอ็ง
สั่นกระดิกผีเสื้อสมุทรปะแบบนั้นอะ
ไม่อันนี้มันใช่ผีเสื้อสมุทรเลยนี่นางเงือกไม่ใช่เหรอ นู่นผีเสื้อสมุทรอยู่นู่นเห็นไหมนะยักษ์นะ ใช่เปล่า
ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรมันต้องเป็นไม่ใช่เป็นยักษ์
ยักษ์ เว้ย กินเองได้เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
มันกินไม่ได้มันเป็นของปลอม
ดูเขี้ยวดิดูเขี้ยวดิ เห็นไหมเห็นไหม
นี่ดูค่ะทุกคนดูเขี้ อุ้ย
อันนี้ตัวอะไร
นี่ก็จะบอก
นี่ที่ขี่ม้าเนี่ยชื่ออะไร
อ๋อ นี่เป็นมังกร
ม้านินมังกร อะไรชื่ออะไรตุสาคร
ไม่ได้นางเงือกดูโอ้โหนางเงือก
ไหนนางเงือก นี่หรอ นี่ใครเนี่ยเป่าปีเนี่ย พระอะไร
ไม่รู้
พระอภัยมณี สอสีอะไรท่องที่ท่องกอไก่อะสอสีอะไร
ฟ้าสีหนวดยาว
แล้วก็อะไร
เสือดาวคะนอง
<laughs> ไหนไปดูผีเสื้อสมุทรดิเอ้ยไอ้นี่ดิ นางเงือกไม่เห็นมีห่างเลย
นางเงือกมาขึ้นบอก
ฮะ
นางเงือกขึ้นบอก
ไปดูดิ
เนี่ยนางเงือกขึ้นบอกแล้ว
ไปดูสิ
นี่นางเงือกขึ้นบอก
เอาหางหายไปไหนอ่ะ
เอาก็ขึ้นบอกไง
อ๋อขึ้นบกจะไม่มีหางเหรอ
เป็นคน
อ๋อ
เราสามารถจับหัวยักษ์ได้
ฮะ
เราสามารถจับหัวยักษ์ได้
ไปดิโชว์ดิ อย่าดึงพอดิไหนเองกล้าเปล่า
ไม่รู้ว่ามัน
เดินดีๆระวังตกน้ำ ไม่ถึงหรอก
ดูผมยักษ์ หัวยักษ์ยาวไหม
จับไปดิไปถึงเปล่า นู่นนู่นเรือนู่น
ว้าวว้าวว้าว เรียกว่าไปดูนี้ ดูมา
อะไร ไหนดูดิ เด็กของใครมา เขาเห็นเปล่าโดนแน่โดนแน่ไหน โอ้ยโดนหลวงพ่อตีแน่เว้ย
ไปเลยจ้ะ
ไปเลยไปเร็ว ไปเร็ว ไปดิหนีไปหลวงพ่อมาเร็ว บ๊ายบายกลับบ้าน
บายบาย
เวยเอาขนมมาจากไหน
หลวงตาให้มา
ไหน
นี่
หลวงตาไหน
หลวงตา
เอาเองไม่ขอเขาหรอ
ไม่ใช่หลวงตาเขาให้มา
ให้พ่ออ่านดิ
ไม่ให้
มา
ไม่ให้
ไปเวเร็วกลับบ้านเวกัส เป็นไงบ้างคะทำบุญวันนี้
ก็ดูพุงหนูสิ
ทำไมดูพุงทำไม
อิ่มบุญ
บาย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 
มีน้ำซื้อไหม
นี่ฝากด้วยฝากอะไรด้วย ฝากกดอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แล้วหนุ่มไม่บายบายเหรอ
กินน้ำกันนะ ไปซื้อน้ำ